เจ้าของสวนกุหลาบในอำเภอพบพระ เปิดสวนกุหลาบให้ประชาชนเข้าชมความสวยงามของดอกกุหลาบต้อนรับเทศกาลแห่งความรักค่ะ ที่บ้านรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตาก นายชัยยันเหมวัน และนางมนทาเหมวันอายุ 57 ปี ได้ปลูกกุหลาบพันธุ์เลดี้พิงค์สีชมพูกว่าจำนวน 5 ไร่ ปลูกมาอายุประมาณ 5 ปี โดยนายชัยยันกล่าวว่าปกติแล้วตนเองจะตัดต้นทิ้ง ตั้งแต่กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ทางผู้ใหญ่บ้านนายสงัดวินนันขอเอาไว้ให้ประชาชนชมช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ตนก็ยินดีที่จะเก็บไว้ให้ประชาชนได้ชม นอกจากจะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้ว ยังจะสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนได้อีก สวนกุหลาบของนายชัยยันอยู่ติดกับหมู่บ้าน ห่างจากซุ้มประตูของหมู่บ้านเพียงแค่ 300 เมตร ขอเชิญชวนทุกท่านเดินทางมาชมความสวยงามของดอกกุหลาบได้ และติดต่อสอบถามได้ที่ผู้ใหญ่สงัดวินนัน หมายเลขโทรศัพท์ 0851642455 โดยจะเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปชมความงาม และถ่ายรูปได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2559 นี้